บวรออนทัวร์วันนี้เราจะพาทุกท่านไปที่ชุมชนบ้านหนองสัง ตำบลหนองสัง อำเภอนาแก จังหวัดนครพนม ดินแดนแห่งตำนานเสียงกลองตุ้มเผ่าไทยกะเลิง เป็นชุมชนที่เข้มแข็ง และด้วยความร่วมมือร่วมใจจากทุกๆฝ่าย ทั้งบ้าน วัด โรงเรียน ราชการ รวมพลังหล่อหลอมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ในการพัฒนาชุมชนคุณธรรมบ้านหนองสัง จนเป็นชุมชนที่เข้มแข็ง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ก่อเกิดแหล่งท่องเที่ยวที่น่าเยี่ยมชม ทั้งวัฒนธรรม ประเพณี ภาษา ชนเผ่า และแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติค่ะ ชุมชนบ้านหนองสัง เป็นชนเผ่าไทยกะเลิง หนึ่งในแปดชนเผ่าของจังหวัดนครพนม และมีดนตรีที่เป็นเอกลักษณ์นั่นก็คือ กลองตุ้ม ซึ่งใช้ละเล่น และใช้ในพิธีกรรมต่างๆนั่นเองค่ะ
แต่ฮักหลายคำภาษาไทย
ชุมชนบ้านหนองสัง มีแหล่งท่องเที่ยวมากมาย เมื่อมาแล้วต้องไม่พลาดที่จะไปสักการะหลวงพ่อแก้ว ซึ่งมีความโดดเด่นมากๆเลยล่ะค่ะ
คืนฮอดอ้ายแน่เด้อ เพลงนี้คักหลายเด้อ สืบสานตามฮอย วิถีไทยบ้าน เขาเป็นพยาน
และที่นี่ก็ยังมีพิพิธภัณฑ์โบราณ เครื่องชามสังคโลก
แม่ มันน่ะเข้มคักแท้ มีทั้งพญาทั้งซอย มันละคักแท้เด้อ
เป็นตาแซ่บหลาย ตอนเดินทางไกล ตอนสิจากไป คำภาษาไทย
และลูกไม้ที่ใช้ในงานบุญ สวยงามอร่ามตาเลยทีเดียว และที่ชุมชนบ้านหนองสัง ยังมีหนองน้ำที่กว้างขวาง ที่ใช้ในการแข่งเรือที่ขึ้นชื่อด้วยค่ะ
เด้อ อ้ายน่ะฮักเจ้าเด้อ เจ้ามักอ้ายแน่เด้อ
ชุมชนบ้านหนองสัง ยังมีการย้อมครามและทอผ้า ซึ่งมีผ้าที่เป็นเอกลักษณ์ของที่นี่ก็คือ ผ้าทอลายจกหีแค่ ยังมีการจักสาน และการเลี้ยงโคขุนอีกด้วยค่ะ ยังมีโฮมสเตย์หลากหลายรูปแบบให้เราได้นอนพักผ่อน อาหารพื้นถิ่นก็น่ารับประทานมากๆเลย และไฮไลท์ที่สำคัญก็คือ การปั่นจักรยานชมวิถีชุมชน ชมวิวทิวทัศน์ แวะชมหนองน้ำนั่งพักสบายตาสบายใจ สูดอากาศบริสุทธิ์ จะเห็นได้ว่าชุมชนบ้านหนองสัง ยังคงวิถีชีวิตที่เรียบง่าย เหมาะแก่การมาพักผ่อนชมบรรยากาศที่นี่ ชาวชุมชนบ้านหนองสัง ยินดีต้อนรับทุกๆท่านอยู่ค่ะ
เป็นตาแซ่บหลาย ตอนเดินทางไกล